โอ้ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วครับทีมงาน ธนบุรีครับกับการขุดสระประมาณ หลายไร่เหมือนกันครับแต่ไม่รู้ประมาณกี่ไร่ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยือน ทีมงาน ธนบุรีครับ รถก็ยังอยู่ชุดเดิมครับอันนี้ก็ ที่ไปโดนชนมานะเปลี่ยนประตูแล้วครับ แต่คนละสี น่าจะไปทำสีกับอู่อบอุ่นใจเซอร์วิสนั่นแหละ เอา ลงทำไมเยอะเลย เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆครับ เรามาอยู่กับฮีโน่ <laughs> สามคันเลย ใกล้ความจริงแล้วครับ อันนี้ก็ระดับปรมาจารย์ตักครับ พี ซี สองร้อย ขีดแปดอู้ใส่เยอะเหมือนกันครับ อีกไม่นานครับน่าจะจบส่วนฝั่งโน้น ฝั่งทางโน้นก็ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบดึง slope ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วย เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ไม่กี่คันครับวันนี้วิ่งไม่กี่คัน ตรงนี้น่าจะขุดไม่ลึก แล้วก็น่าจะลงไปแล้วก็เอาน้ำลงมาข้างล่างให้หมดเลยครับให้อยู่ระดับเดียวกันหมด ให้มันหมดตรงนี้ก่อน เพราะน่าจะเปิดน้ำลงมาครับ สวยมากสระลูกนี้ครับ ดูบรรยากาศ สวยจริงๆระดับฝีมือเลยครับ ฝั่งทางโน้นเดี๋ยวพาไปดูดึง slope สวยๆ อันนี้ปานะครับ หรือว่าเสียนะ หรือว่าพี่นะ <laughs> พูดได้หลายอย่าง control เจ้า พี ซี สองร้อยขีดแปด อันนี้โอ้ เกือบจม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงครับมิก้า ลั่นเล็กน้อย แป๊บเดียวเต็มครับรถมารอกันนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าเขาใส่กี่ตักอันนี้ตักที่สองแบบอุ้มๆเลยครับ โอ้เกือบประสบความสำเร็จครับเหลืออีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าตรงนี้มาก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ลืมนับตักเลย ว่าได้กี่ตัก <laughs> หกล้อเริ่มสบายแล้วครับ ฝนตกก็วิ่งได้ทีนี้ เหลือแต่มุมโน้นแล้วครับ อึบจมแน่ <laughs> เนี่ยตรงนี้แหละ โอ้ทางแบบนี้วิ่งสบายครับ ใส่เลยอัดเต็มๆเลย อันนี้ทำสีจากอู่อบอุ่นใจเซอร์วิสครับ อันนี้ฟูโซ่ครับมาแล้ว ทิพนาราไว้ ทำสระได้สวยมากครับ ดึง slope เหมือนดึงเชือกเลย ฝีมือนะทีมงานนี้ แป๊บเดียวครับเต็ม สาเหตุที่เขาเอาสองร้อยมาขุดก็อย่างนี้แหละ หกล้อไม่ต้องรอนานครับ เทอยู่ใกล้ๆอู้ เอาทำทางให้ก่อนลูกพี่ อ่า นี่แหละจรรยาบรรณคนขับแมคโครต้องเป็นอย่างนี้แหละ คอยทำทางให้กับหกล้อด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมลั่นกันบ้าง ช่วงนี้แมคโครไม่ค่อยมีงานครับ มีเป็นบางเจ้า ที่ทำงานหลวงนี้ก็ มีบ้างไม่มีบ้าง ช่วงหน้าฝน เดี๋ยวมาดูเจ้าฟูโซ่คันนี้ครับ อันนี้ฝนตกมานะ น้ำมาเต็มเลยครับ อันนี้สบายไปเลย ได้ระดับหมดเลยครับ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากมายได้ระดับหมดแล้ว เดี๋ยวเปิดตัวนี้ทลายลงมาก็ ระดับเดียวกันหมดครับ ขึ้นแบบนิ่มๆครับคันนี้ สบายๆชิวๆ มาดูเจ้ามิก้าคันนี้ถอยลงเลยครับ อันนี้รถเท่าแก่เขาเลยครับ เฟืองท้ายฮีโน่ ตัวอีซูซุ เฟืองท้าย ฮีโน่เปลี่ยนมาแล้วครับ รู้สึกว่าจะขาดบ่อยเหลือเกินของอีซูซุครับ ฝนจะมาแล้วนะ ครึ้มๆมาแล้วครับ แล้วน่าจะไม่ได้ดูตอนลงไปข้างล่างเลย ให้น้ำมันเสมอ <laughs> ทันทุกคันครับ เรามาอยู่มุมนี้แล้วครับ ดูทุกมุมเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูร้อยหกสิบดึง slope ด้วยครับ น่าจะได้คนละสามสิบสี่สิบเที่ยวต่อวันแน่นอน รถมันไม่ค่อยมีครับ รถมันน้อย อ่ะแป๊บเดียวเองเต็มละ อันนี้เหลือไม่เยอะนะ ตอนเย็นๆน่าจะจบถึงนี้เลยครับ แล้วก็น่าจะลงไปเปิดน้ำ ลงให้อยู่ระดับเดียวกัน <laughs> ใช่ไหม ติดตามตอนต่อไปครับ คนขับคนนี้เคยขับให้กับทีมงานบุญรอดนะ โอ้ ใส่เยอะคันนี้ เกือบหมดแล้วครับดิน <laughs> เหลือไม่เยอะ ร็อกกี้ครับร้อยเก้าสิบห้าแรง อ่ะคันสุดท้ายครับร็อกกี้อำลาเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ